แต่แต่ถ้า ถ้าเราเชื่อมทุกข้อมันมันจบอะครับ มันจะจบเลย
คืออะไรกลับบ้านเลย
จบ
ช่างกลับบ้านเลย
คือคือสมมติว่าถ้าเราเราเชื่อมข้อเดียวมันมีโอกาสที่มันจะลามหนึ่งสองสามเรื่อยๆเพราะมันรั่วมาแล้วข้างในมันเริ่มบางละแต่ถ้าเราพอกทุกข้อมันก็ ใช่ครับจุบมันก็จะจบเลย วันนี้พามาชมงานซ่อมนะครับอีกเคสหนึ่ง ของ แอร์ ไดกิ้น อินเวอเตอร์ นะครับรหัส เอฟ ที เค ซี นะครับ รหัสนะครับ FTKC ศูนย์ เก้า วี สอง เอส นะครับ เคสนี้ มีการซ่อมรั่วที่แผงคอยล์เย็นแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำยาหายนะครับก่อนรัน คอมทำงานแล้วนะครับ โอเค ลมหมุนนะครับกระแสก็ไม่ถึงแอมป์คอมไม่เร่งนะครับเนื่องจาก น้ำยาขาดนะครับ แรงดันเป็นศูนย์ โอเค ต่อไปก็ ถอดคอยล์เย็นนะครับ เราถอดแผงแล้วนะฮะก็จะมี งานที่ซ่อมมาแล้วนะครับจะเห็น ข้อเชื่อมหนึ่งข้อ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามัน รั่วซ้ำหรือว่ารั่วลามไปอีกจุดอื่นนะฮะ อันนี้ เชื่อมข้อเดียวนะครับ เดี๋ยวงานแก้จะเป็นการเชื่อมพอกให้ทุกข้อนะครับ เขาถอดไหม เขาถอดแล้วเนาะ
ต้องหักลงมัน
ที่จบ
ไหมอ่ะ
อืม
จริง
นั่นมันเข้าไปไข่เหรอ ที่เห็นไข่ที่เห็นไข่เมื่อกี้ใช่ไหม
ตัวนี้ <laughs> ที่มัน เห็นไข่มัน นี่นะคะ เดี๋ยว จะแกะฝาครอบฝารัดออก แล้วเดี๋ยวเรา เอาไฟลนก่อนนะคะ เอาคราบตะกันออก แล้วก็เดี๋ยวจะอัดไนโตรเจนเอาไปจุ่มน้ำนะคะ แผงสะอาดอยู่นะเนี่ย
ข้างหลังดำอยู่
ฮะ
ข้างหลัง
อืม
ต้องดูแผงหลัง
อืม เหรอ อ๋อ ตันแผงหลัง
เป็นร่อง
เป็นปกติอยู่แล้ว ฉีดไม่ถึง
อืม ข้อนี้ข้อนี้อาจรั่วนะ
ใช่
อืม
คือสงสัยสงสัยข้อนี้ ข้อเนี้ยเป็นเป็นน้ำมัน อันนี้ที่เขาเชื่อม หรือต้อง เอา เอาอันนี้ออกก่อน ต้องเอาออกก่อนไหมหรือว่า
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องลนลนได้เลย
ลองดูก่อน
ลนแล้วอัดก่อน มันต้องมีโอกาส
มีมีเปลวไฟออกมานะ หน่อยหน่อย
ไม่ขนาดนี้นะ
สงสัยสงสัยข้อเนี้ย น่าจะรั่วนะ ข้อไอ้เนี้ยเขียวๆอ่ะ
อันนี้ อันนี้มีโอกาสรั่วอยู่ที่ซ่อม
เราอัดไนโตรเจนไปเท่าไหร่สาม
สามร้อย
สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาจุ่ม อืม
นั่นไง
นั่นไงนั่นไง อะไรปอดปอด
ใช่หรอกนู่น
ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้สอง
จริงด้วย ที่มันขึ้นขึ้นเปลวไฟ
ใช่
ด้านหน้า
อ่า จุดจุดที่รั่วไม่ใช่จุดนั้นนะ
มาแล้วจุดใหม่ใช่ไหมฮะ
ข้อที่ ข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้ข้อใน
ใช่ ข้อล่างที่ว่าเป็นมันๆนะ
ข้างล่างนะ
ส่วนส่วนจุดที่ซ่อม คือจุดนี้ครับไม่รั่วนิ่งอยู่ นะฮะ
นั่นเลย
ใช่ข้อ ปั๊บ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 
สองข้อแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
แผงหลังแผงหลังใช่ไหม เอ๊ะด้านด้านหน้าดิ
ข้อ
แผงหน้า
ด้านหน้าแผงหน้า แผงหน้าที่อยู่ตรงบริเวณจุ่มที่รางน้ำ
ไอ้ข้อข้อนี้เหรอ
<coughs> ใช่ข้อนั้นนะ
ข้อนี้แล้วก็ข้อนี้ สองข้อ มีสองข้อ
สองข้อใช่ไหม
ใช่ อืม
เออสองข้อ
อันนี้หนึ่ง
อืม
ข้อที่สอง
สองข้อใช่
ข้อที่สองก็อยู่ตรงนี้อยู่ข้างใน
เยอะนะ ออกเยอะเหมือนกันนะ ปลามาเลี้ยงกันเลยนะเอา
อย่างนี้ แบบแบบนี้ร่วมไม่เยอะ
ใช่ แต่แต่ถ้า ถ้าเราเชื่อมทุกข้อมันมันจบอะครับ ครับมันจะจบเลย
คืออะไรกลับบ้านเลย ช่างอะกลับบ้านเลย
คือคือสมมติว่าถ้าเราเราเชื่อมข้อเดียวมันมีโอกาสที่มันจะลามหนึ่งสองสามเรื่อยๆเพราะมันรั่วมาแล้ว
อืม
ข้างในมันเริ่มบางละแต่ถ้าเราพอกทุกข้อมันก็
อืมออกแล้ว
ใช่ครับจบมันก็จะจบเลย
ตอนนี้เราก็จะเตรียมอุปกรณ์เชื่อมรั่วนะคะ เชื่อมให้ทุกข้อนะคะ ที่เราขัดขัดใช้ฝอยขัดหม้อนะคะ ขัด ทำความสะอาดตรงรูเบนนะคะ ทุกข้อ ให้มันสะอาดไม่ให้มีตะกันคราบดำๆติดนะคะ ขัดให้มันเงาๆใสๆเสร็จแล้วเราก็จะได้ เชื่อม ลงไปจะได้ติดดีนะคะ ไม่มีเศษวัสดุลงไป เราจะเริ่มใช้เงินเชื่อมแต้มทุกจุดนะคะ
มาดูงานหลังเชื่อมเสร็จนะครับ เชื่อมให้ทุกข้อนะครับ ดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นแผงใหม่ <laughs> เป็นแผงที่ซ่อมนะครับ จะมีรอย รอยของการเชื่อมนะครับ เป็นรอยไหม้นิดนึง เป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเทสรั่วนะครับ ว่าจะอยู่ไหมฮะรอบแรก
อัดไนโตรเจนนะคะ หลังจากเชื่อมทุกข้อ
ตัวนี้ดันไปห้าร้อยนะครับ เอาจริง
นี่นะคะ ที่ที่มันรั่วสองข้อก็คือข้อนี้ แล้วข้อนี้ด้านในนะคะ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีฟองอากาศ มีไนโตรเจนนะคะ ตอนนี้ห้าร้อย ก็ข้อนี้ก็ แต่งเติมให้มัน smooth ขึ้นนะคะ เชื่อมทุกข้อนะคะ จากที่ฝนหยุดตกนะคะ เราก็ได้เวลาขึ้น เข้าแฟร์นะคะ เข้าแฟร์คอยเย็นนะ ฝนตกไป เกือบสองชั่วโมงได้นะคะ แต่ช่างอะซ่อมไปสามชั่วโมง นี่กำลัง พันผ้าตรงช่วงที่เราเข้าแฟร์คอยเย็น กันน้ำหยด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อเกตมัดต่อแวคคัมนะคะ เตรียมถัง น้ำยานะคะ มาเติม จะใช้กิโลนะคะ ใช้กิโลในการชั่งเติม แบบมันเหมือนละเอียด นิ่มด้วย
ก็เสร็จแล้วนะครับ งานซ่อม
อันนี้เราเปิดแอร์ได้สักพักนะคะ คอม คอมเพิ่งจะเร่งรอบนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกเย็นนะคะ ฝนเพิ่งหยุดหยุดตกนะคะ แล้วก็ อุณหภูมิหน้าเครื่องนะคะ แสดงว่าคอมมัน มันหรี่ลง <laughs> ได้ตอนนี้ได้สิบตะกี้ได้สิบสองนะคะ ไปปรับ ให้ปรับเอ่อสปีดพัดลมนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่สิบห้า สิบหก แต่ตอนที่เร่งตะกี้ได้สิบสองจุดเก้านะคะ อากาศเย็น คอมอาจจะ มีการลดรอบลงนะคะ อืม คอม คอมไม่เร่งนะคะ เดินปกติ นี่ก็งานซ่อมรั่วคอยล์เย็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค